สรุปผลการดำเนินงานวิทยาลัยชุมชนยะลาประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 4 กุมภาพันธ์ 2568 วิทยาลัยชุมชนยะลาจัดกิจกรรมยกร่างหลักสูตรการพัฒนาหลักสูตรเกษตรปลอดภัย ภายใต้โครงการส่งเสริมการผลิตเกษตรปลอดภัยสู่มาตรฐาน โดยมีนักวิชาการส่งเสริมการเกษตร สำนักงานเกษตรอำเภอรามัน และกลุ่มเกษตรกรตำบลเบอร์มัง เข้าร่วมยกร่างหลักสูตร 5 กุมภาพันธ์ 2568 ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนยะลา พร้อมด้วยคณะบุคลากรวิทยาลัยชุมชนยะลา ร่วมต้อนรับนางสาวสุภมาศ อิศรภักดี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม และคณะ ณ วิชาลัยชุมชนบาติกโมเดล ตำบลสะบารัง อำเภอเมืองปัตตานี จังหวัดปัตตานี 6 กุมภาพันธ์ 2568 ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนยะลา ร่วมต้อนรับนางสาวสุภมาศ อิศรภักดี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม และคณะ พร้อมรับฟังปาฐกถาพิเศษในหัวข้อ นโยบายและทิศทางการจัดการศึกษา ระดับบัณฑิตศึกษาแห่งประเทศไทย ณ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา 5 ธันวาคม 2550 มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา 6 กุมภาพันธ์ 2568 วิทยาลัยชุมชนยะลาและบุคลากร ร่วมกิจกรรมสร้างการรับรู้ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันเกี่ยวกับยาเสพติด ในสถานศึกษาเชิงบูรณาการจังหวัดยะลา ปีงบประมาณ พุทธศักราช 2568 ณ หอประชุมอาคาร 101 ล โรงเรียนสตรียะลา อำเภอเมืองยะลา จังหวัดยะลา 6 กุมภาพันธ์ 2568 วิทยาลัยชุมชนยะลาดำเนินการวิพากษ์หลักสูตรการพัฒนาหลักสูตรเกษตรปลอดภัย โดยมีผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรยะลา นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการพิเศษ สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองยะลา และนักวิชาการส่งเสริมการเกษตร สำนักงานเกษตรอำเภอรามัน เข้าร่วมการวิพากษ์หลักสูตร 7 กุมภาพันธ์ 2568 ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนยะลา และคณะ พบปะพูดคุยกับชมรมนักเรียนจิตอาสายะลา จัดค่ายเสริมรัก สร้างแรงบันดาลใจครั้งที่ 3 ณ ศูนย์การเรียนรู้เทคโนโลยีการเกษตรสวนส้ม วิทยาลัยชุมชนยะลา เป็นแหล่งเรียนรู้ในด้านการทำเกษตรให้แก่นักเรียนในชมรม 7 กุมภาพันธ์ 2568 คณะทำงานโครงการพัฒนาและยกระดับทุนฐานดำรงชีพ 5 มิติ เพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนในจังหวัดสงขลา นราธิวาส ยะลา และปัตตานีอย่างยั่งยืน ลงพื้นที่ตำบลลำพะยา และตำบลปอเส้ง เพื่อวางแผนการดำเนินงานโครงการในพื้นที่ที่ได้รับมอบหมาย 12 กุมภาพันธ์ 2568 วิทยาลัยชุมชนยะลา เข้าร่วมการแข่งขันกีฬานักศึกษาและบุคลากร ครั้งที่ 9 โอฆะบุรีเกม 4 ภูมิภาค 21 วิทยาลัยชุมชน 22 จังหวัด ระหว่างวันที่ 11 ถึง 13 กุมภาพันธ์ 2568 ณ จังหวัดพิจิตร 17 กุมภาพันธ์ 2568 นางสาวสุนทรีพันธ์ กำปั่นทอง ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต พร้อมด้วยคณะทำงาน ลงพื้นที่เทศบาลตำบลลำใหม่ เพื่อหารือการขับเคลื่อนภายใต้โครงการยกระดับและพัฒนาสินค้าและบริการ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถเศรษฐกิจฐานราก ปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 18 กุมภาพันธ์ 2568 นางสาวศศิการ ชีถนอม รองผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนยะลา เข้าร่วมประชุมศูนย์ประสานงานเพื่อสวัสดิการประชาชน เพื่อประชาสัมพันธ์การรับสมัครนักศึกษาใหม่ ระดับอนุปริญญา ประจำปี 2568 ณ ห้องประชุมเทศบาลนครยะลา 18 กุมภาพันธ์ 2568 วิทยาลัยชุมชนยะลา จัดกิจกรรมฝึกอบรมการประกอบอาหาร ขนม และเครื่องดื่ม ภายใต้โครงการส่งเสริมอาชีพกลุ่มผู้เปราะบางและเยาวชนพื้นที่ชายขอบ ณ กลุ่มวิสาหกิจแม่บ้านไอลาบู ตำบลแม่หวาด อำเภอธารโต จังหวัดยะลา โดยมีผู้เข้าร่วม 20 คน ฝึกการทำขนมไทย เม็ดขนุน และหม้อแกงถั่ว 19 กุมภาพันธ์ 2568 นายกิติ กิติโชควัฒนา ประธานสภาวิทยาลัยชุมชนยะลา พร้อมด้วยบุคลากรวิทยาลัยชุมชนยะลา เข้าร่วมพิธีประสาทอนุปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา วิทยาลัยชุมชนปัตตานี ประจำปีการศึกษา 2566 ณ วิทยาลัยชุมชนปัตตานี 19 กุมภาพันธ์ 2568 นางสาวสุนทรีพันธ์ กำปั่นทอง ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต พร้อมด้วยคณะ ลงพื้นที่ตำบลบาละ อำเภอกาบัง เพื่อจัดบูธนิทรรศการแสดงผลิตภัณฑ์ชุมชน และร่วมต้อนรับคณะกรรมการตรวจประเมินผลงาน และตัดสินตามโครงการคัดเลือกหมู่บ้านเข้มแข็ง ตามแนวทางแผ่นดินธรรม แผ่นดินทอง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 19 กุมภาพันธ์ 2568 วิทยาลัยชุมชนยะลา จัดกิจกรรมการอบรมเชิงปฏิบัติการวิเคราะห์ศักยภาพชุมชนเชิงพื้นที่ ภายใต้โครงการพัฒนาเสน่ห์อาหารพื้นถิ่นอย่างมีส่วนร่วม สู่ความสุขชุมชน ณ ห้องประชุมเทศบาลตำบลยุโป ตำบลยุโป อำเภอเมืองยะลา จังหวัดยะลา 19 กุมภาพันธ์ 2568 วิทยาลัยชุมชนยะลา จัดกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการสร้างเครือข่ายความร่วมมือ สำรวจความต้องการและวิเคราะห์ศักยภาพชุมชน เพื่อเตรียมพร้อมวัยแรงงานสู่ผู้สูงวัยอย่างมีคุณภาพ ภายใต้โครงการ Smart Elderly พัฒนาความพร้อมวัยแรงงานสู่ผู้สูงวัยอย่างมีคุณภาพ โดยมีผู้เข้าร่วมจำนวน 30 คน ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลลำพญา อำเภอเมืองยะลา จังหวัดยะลา 19 กุมภาพันธ์ 2568 วิทยาลัยชุมชนยะลาจัดกิจกรรมฝึกอบรมการออกแบบผลิตภัณฑ์งานคราฟต์ รุ่นที่ 5/2568 ของที่ระลึกจากผ้า ภายใต้โครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษา เพื่อเสริมสร้างศักยภาพคนและชุมชน ตามแผนพัฒนาความเป็นเลิศของสถาบันวิทยาลัยชุมชน โดยมีนักเรียนโรงเรียนเข้าร่วมจำนวน 30 คน ณ โรงเรียนคุรุชนพัฒนา ตำบลปอเซ้ง อำเภอเมืองยะลา จังหวัดยะลา 19 กุมภาพันธ์ 2568 วิทยาลัยชุมชนยะลาจัดกิจกรรมศึกษาเกี่ยวกับบริบทชุมชน ทรัพยากร ศักยภาพ และเครือข่ายในการพัฒนาชุมชนเป้าหมาย พร้อมจัดทำแผนพัฒนาชุมชนสำหรับกลุ่มเป้าหมาย ภายใต้โครงการจัดการความรู้เพื่อส่งเสริมความสุขและความเข้มแข็งของชุมชนในจังหวัดยะลา ณ ที่ทำการกลุ่มปีซัดบาติก หมู่ที่ 1 บ้านปีซัด ตำบลลำใหม่ อำเภอเมืองยะลา จังหวัดยะลา 22 กุมภาพันธ์ 2568 ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนยะลาและคณะ ร่วมพิธีเปิดตลาดนัดแก้จน SRA ยะลา กือดาซายัง โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ร่วมกับหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่ จัดงานตลาดนัดแก้จน ณ ลานข้างคาเฟ่อเมซอน มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา 22 กุมภาพันธ์ 2568 วิทยาลัยชุมชนยะลา จัดกิจกรรมศึกษาเกี่ยวกับบริบทชุมชน ทรัพยากร ศักยภาพ และเครือข่ายในการพัฒนาชุมชนเป้าหมาย พร้อมจัดทำแผนพัฒนาชุมชนสำหรับกลุ่มเป้าหมาย ภายใต้โครงการจัดการความรู้ เพื่อส่งเสริมความสุขและความเข้มแข็งของชุมชนในจังหวัดยะลา ณ ที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่ 1 ตำบลปอเซ้ง อำเภอเมืองยะลา จังหวัดยะลา 22 กุมภาพันธ์ 2568 วิทยาลัยชุมชนยะลาจัดกิจกรรมฝึกอบรมการตัดผมชาย และการบริหารร้านตัดผม จำนวน 36 ชั่วโมง ภายใต้โครงการส่งเสริมอาชีพกลุ่มผู้เปราะบาง และเยาวชนพื้นที่ชายขอบที่วิทยาลัยชุมชนตั้งอยู่ ณ ห้องปฏิบัติการหลักสูตรระยะสั้นเพื่อการสร้างอาชีพ วิทยาลัยการอาชีพนครยะลา โดยมีผู้เข้ารับการอบรมจำนวน 15 คน 24 กุมภาพันธ์ 2568 นายกิติ กิติโชควัฒนา ประธานสภาวิทยาลัยชุมชนยะลา พร้อมด้วยบุคลากรวิทยาลัยชุมชนยะลา เข้าร่วมพิธีวันมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ 68 ครั้งที่ 2 ประจำปีพุทธศักราช 2568 ณ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา 5 ธันวาคม 2550 หอประชุมใหญ่ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา 25 กุมภาพันธ์ 2568 วิทยาลัยชุมชนยะลาจัดประชุมอนุกรรมการวิชาการวิทยาลัยชุมชนยะลาครั้งที่ 2/2568 25 กุมภาพันธ์ 2568 นางสาววันเพ็ญ พงษ์สุวรรณศิริ รองผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนยะลา ร่วมเป็นเกียรติในพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจ MOU ระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา กับบริษัทบอนไทยแลนด์จำกัด และบริษัทซีเมนติกทัชจำกัด ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา 25 กุมภาพันธ์ 2568 วิทยาลัยชุมชนยะลาจัดกิจกรรมฝึกอบรมการประกอบอาหาร ขนม และเครื่องดื่ม ภายใต้โครงการส่งเสริมอาชีพกลุ่มผู้เปราะบาง และเยาวชนพื้นที่ชายขอบ ณ กลุ่มวิสาหกิจแม่บ้านไอลาบู ตำบลแม่หวาด อำเภอธารโต จังหวัดยะลา โดยมีผู้เข้าร่วม 20 คน ฝึกการทำสลัดและน้ำสลัด 27 กุมภาพันธ์ 2568 วิทยาลัยชุมชนยะลาจัดการประชุมคณะกรรมการสภาวิทยาลัยชุมชนยะลาครั้งที่ 2/2568 27 กุมภาพันธ์ 2568 วิทยาลัยชุมชนยะลาลงพื้นที่เพื่อขอใช้พื้นที่ในการเก็บข้อมูลเพื่อการวิจัยโครงการแนวทางการบริหารจัดการน้ำระดับชุมชนผ่านการมีส่วนร่วม กรณีศึกษาองค์การบริหารส่วนตำบลบาละ อำเภอกาบัง จังหวัดยะลา ปีงบประมาณ 2568 ณ องค์การบริหารส่วนตำบลบาละ อำเภอกาบัง จังหวัดยะลา 27 กุมภาพันธ์ 2568 วิทยาลัยชุมชนยะลาจัดกิจกรรมการออกแบบผลิตภัณฑ์ต้นแบบที่ตอบสนองต่อความต้องการของชุมชนครั้งที่ 1 ภายใต้โครงการจัดการความรู้เพื่อส่งเสริมความสุขและความเข้มแข็งของชุมชนในจังหวัดยะลา โดยมีผู้เข้าร่วมจำนวน 7 คน